ทุกท่านเคยมีอาการปวดกล้ามเนื้อสะโพกกันบ้างไหมคะ จะปวดมากเมื่อตอนที่นั่งนานๆ หรือว่ายืนเดินนานๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เฟิร์นจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับอาการของ piriformis syndrome นะคะ เกิดจากการหดเกร็งของกล้ามเนื้อ piriformis นะคะ ที่อยู่ในอุ้งเชิงกรานชั้นลึก หดเกร็งจนไปเบียดเส้นประสาทที่เรียกว่า sciatic ค่ะทำให้มีอาการปวดร้าวลงขา ในบางรายก็จะมีอาการชา หรือมีอาการอ่อนแรงของขาร่วมด้วย วันนี้เฟิร์นจะมาสอนเกี่ยวกับการบริหารเพื่อยืดกล้ามเนื้อสะโพกนะคะ ท่าต่อไปนะคะ ยืดกล้ามเนื้อสะโพกนะคะนำขาข้างที่ปวดนะคะ ขึ้นมาวางทับขาอีกข้าง จากนั้นสอดมือไป แล้วก็ดึงเข้าหาตัวค่ะ จนรู้สึกตึงที่บริเวณก้นนะคะ ค้างไว้ 15-20 วินาทีนะคะทำซ้ำ 3-5 รอบค่ะ ต่อไปจะเป็นท่ายกก้นนะคะ ให้ชันเข่าขึ้นทั้งสองข้าง เกร็งก้นนะคะแล้วยกขึ้น แล้วเอาลงค่ะทำซ้ำ 10-20 ครั้งนะคะ ท่าบริหารกล้ามเนื้อข้อสะโพกนะคะ ท่ากางขาก็จะให้นอนตะแคงนะคะ งอเข่าแบบนี้ แล้วก็กางข้อสะโพกออก ขึ้นลงช้าๆนะคะ ทำซ้ำ 10-20 ครั้ง หากลองบริหารด้วยตนเองแล้วอาการยังไม่ดีขึ้น ลองมาปรึกษานักกายภาพบำบัดที่สหคลินิกเซนดีไซน์นะคะ